สนับสนุนโดยสบู่ ซี เอ็น ที มนจันทา
เราจะไปเรื่องแรกกันที่จังหวัดปราจีนบุรี ชาวบ้านผวาจระเข้โผล่มานอนอาบแดดอยู่ข้างบ้าน ครับเราไปดูกันนะครับ เมื่อวานนี้นะครับหน่วยกู้ภัยกบินบุรีรับแจ้งจากชาวบ้านว่าพบจระเข้นอนอาบแดดอยู่ข้างบ้าน ขอให้มาช่วยจับด่วนเพราะกลัวว่าจระเข้จะทำร้าย และเป็นอันตรายกับลูกและหลาน เหตุเกิดที่หมู่ ยี่สิบสอง ตำบลเมืองเก่าอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับพบจระเข้ยาวสองเมตรน้ำหนักกว่าสี่สิบกิโลกรัมนอนอยู่ข้างบ้านประชาชนมีชาวบ้านออกมามุงดูและให้ความให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะครับ เจ้าหน้าที่และชาวบ้านก็ช่วยกันจับมัดจระเข้ตัวดังกล่าวไว้ เจ้าของบ้านได้เล่ากับเราว่าเอ่อขออภัยครับเจ้าของบ้านที่พบจระเข้ตัวนี้นะครับคือนางสาวปฐมพรอายุสี่สิบห้าปี ก็บอกกับเราว่าขณะตนอยู่ในบ้านได้ยินเสียงแปลกๆจึงเดินออกมาดูเมื่อเดินออกมาดูพบว่า จระเข้ตัวขนาดใหญ่ตัวเกือบเท่าคนตนเองก็รู้สึกว่าตกใจมากและหวาดกลัว จึงรีบร้องบอกลูกและหลานๆที่เล่นอยู่นอกบ้านนะครับให้กลับเข้ามาในบ้านเพราะกลัวจระเข้จะทำร้าย จากนั้นจระเข้ตัวนี้ก็ไม่ไม่ได้ไปไหนครับเดินอ้อมวนอยู่แถวแถวบ้านแล้วก็เดินไปหน้าบ้าน แล้วก็กลับมาอยู่ที่เดิม ตนก็เลยแจ้งหน่วยกู้ภัย เราลองไปฟังเสียงเจ้าของบ้านที่พบจระเข้กันครับ
เก็บเก็บบ้านเก็บกวาดบ้านอยู่ค่ะแล้วก็เดินออกมาได้ยินเสียงได้ยินเสียงมันนึกว่าตัวอะไรเดินผ่าน
เสียงเสียงยังไง
ก็เสียงเหมือนมีอะไรวิ่งผ่านนะคะปกติจะมีแมววิ่งอยู่ตรงนี้ประจำนึกว่าแมวก็เลยออกมาดูอะค่ะ
เห็นแล้วเป็นยังไง
ก็เห็นเป็นตัวจระเข้นี่แหละค่ะ ก็
แล้วรู้สึกตรงไงตรงนั้น
ก็ตกใจสิคะว่ามีลูกมีลูกเด็กลูกลูกเล็กสี่ขวบสองคนมีหลานในบนบ้านอีกอะค่ะ
อ๋อแล้วหลังจากนั้นทำไงอะพี่
ก็ให้น้องโทรเตรียมโทรตามกู้ภัย
อืม
แต่มันก็เดินเล่นอยู่แถวนี้อะค่ะ มันเดินเล่นไปทางนู้นนะคะแล้วมันก็อ้อมมาอีกทีนึงอะค่ะ
จระเข้อะไรนะ
ดีจ้ามันเดินไปอยู่นู้นอย่างตรงนู้นนะคะใต้ต้นมะม่วงแล้วมันก็กลับมาที่ตรงตรงนี้อีกที่เดิมค่ะ
ครับก็ตัวตัวจระเข้นี่ใหญ่ซะขนาดนี้อยู่ดีๆแล้วก็โผล่มาอยู่ข้างบ้าน เป็นใครใครก็ตกใจครับต่อมานะครับนางณัฐการเจ้าของบ้านที่อยู่ติดกัน บอกว่าจระเข้ตัวนี้เป็นของตน และเป็นจระเข้ที่ตนเลี้ยงไว้ซึ่งบ้านตนนะครับเป็นฟาร์มจระเข้ขนาดเล็ก ตอนนี้จับขายเกือบหมดแล้วเหลืออยู่ สองสาม ตัว ช่วงบ่ายที่ผ่านมาได้ออกไปทำธุระข้างนอกมารู้อีกทีว่าจระเข้ได้หลุดออกจากบ่อของตนเองไปแล้วตนเองก็ได้ออกตามหา จนมาพบว่าอยู่ที่อยู่ที่บ้านที่ติดกับบ้านของตัวเองก็คือเป็นเพื่อนบ้านกันนะครับ แล้วก็ ยังบอกอีกนะครับว่า จระเข้ตัวนี้ ก็คือกำลังจะขาย ก็คือว่ากำลังจะขายอยู่แต่ว่าได้หลุดออกมาซะก่อน เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงเจ้าของจระเข้กันครับ
อ๋อมันหลุดออกมาเหรอหรือว่าไง
มันหลุดออกมามันโดดมามั่งนั่นอยู่มันบ่ออยู่อยู่ตรงนี้
เอามือเศร้านี่
เลี้ยงไว้กี่ตัวพี่
เออมันมันโดด
พี่เลี้ยงไว้กี่ตัวครับเนี่ย
มันเหลือแค่ตัวเดียวนี่แหละสองตัวนี่แหละ
อ๋อครับ
มันอยู่ตรงไหนไม่รู้เดี๋ยวให้เขามาเอาพี่เอมาเอาอยู่ตรงไหนล่ะ
อ๋อ
ก็ถ้าหลุดออกมาอย่างนี้ก็น่ากลัวครับ แต่จริงๆบ่อจระเข้ก็ไม่น่าจะหลุดง่ายแบบนี้ ก็สรุปแล้วก็คือทั้งเจ้าหน้าที่และชาวบ้านก็กลับเอาไปปล่อยในบ่อเหมือนเดิม เอากลับไปคืนเจ้าของ เพราะเจ้าของก็ยืนยันว่าจระเข้ตัวนี้ รอการขาย
ทุกเหตุการณ์มีเรื่องราว ทุกเรื่องราวมีเรื่องเล่า กับกระแสข่าวกระแสสังคม ออกอากาศพร้อมกันทางสถานีโทรทัศน์ดาวเทียม พี เอส ไอ หนึ่งร้อยหกสิบ ช่องฟ้าให้ทีวี อินโฟเซต ช่อง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด จี เอ็ม เอ็ม แซด ช่อง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด และเพจสำนักบรรณาธิการข่าวสังคมตำรวจ ทุกวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที